สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Happy Place ค่ะรายการพื้นที่ความสุขนะคะมาเสิร์ฟความสุขเนาะแล้วก็สาระให้คุณผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันค่ะ
อา ค่ะ นี่เคยได้ยินชื่อควินัวไหมคะ
อืม
อ้อ หลาย ๆ คนอาจจะแบบ
ยังไง
เอ๊ะ ควินัวคืออะไร เป็นธัญพืชชนิดหนึ่งหรือเปล่านะ แล้วว่ามันคืออะไรนะ
อา
แน่นอนหลายคนอาจจะเคยได้ยินคุ้น
ค่ะ
ๆ หูบ้างแล้ว เออ ควินัว ควินัว แต่ก็อีกหลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินเนาะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ใช่
เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักเจ้าควินัวกันให้มากขึ้นค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับบางคนเนาะเพราะว่าเจ้าควินัวเนี้ยค่ะก็คือเป็นธัญพืชเทียมที่มีประโยชน์ค่ะพี่ฝนแล้วก็ได้รับการยอมรับค่ะว่าเป็น
อืม ค่ะ อืม
superfood มีคุณค่าทางโภชนาการสูงเลยล่ะค่ะอ่าเพราะว่าเราเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายอะเนาะไม่ว่าจะเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงมีกรดอะมิโนที่จำเป็นถึงเก้าชนิดเลยล่ะค่ะ
ค่ะ อืม อา ค่ะ อ๋อ นอกจากเจ้าควินัวเนี่ยนะคะ จะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นถึง
อืม
เก้า ชนิดแล้วนะคะ ยังมีแร่ธาตุที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินด้วย เป็นอาหารทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่มีอาการแพ้นม หรือผู้ที่มีอาการแพ้ถั่วเหลืองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อุดมไปด้วยโปรตีนสูงนะคะ ดีสำหรับผู้ที่รักสุขภาพเลยค่ะ
ได้ยินอย่างนี้แล้วหูผึ่งนะเพราะอะไรที่มันดีต่อสุขภาพนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีใยอาหารสูงค่ะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่แพ้กลูเตนนะคะหรือว่าผู้ที่ต้องการลดการบริโภคกลูเตนค่ะเพราะว่ามีไขมันชนิดดีค่ะเช่นกรดไขมันโอเมก้าสามและหกที่ช่วยดูแลหัวใจและหลอดเลือดค่ะ
อา ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆด้วยนะคะที่สำคัญค่ะสาวๆคือช่วยควบคุมน้ำหนักนั่นเองค่ะ
อืม โอ้โฮพอได้ยินว่าช่วยควบคุมน้ำหนักนี่หูตาลุกวาวเลยทีนี้นะคะ
อืม เอ่อค่ะ
เพราะว่านอกจากนี้เนี่ยเจ้าควินัวนะจะช่วยในเรื่องของการสร้างสมดุลให้กับลำไส้ด้วยนะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกติค่ะ แล้วก็มี อ่า ส่วนของใยอาหารชนิดละลายน้ำนะคะ ยังสามารถเข้าไปช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มได้นานยิ่งขึ้นด้วยค่ะอืม
ค่ะ อันนี้คือโดยส่วนตัวนะเราเคยซื้อมากินแล้วก็เอามาผสมกับข้าวนี้คืออร่อยนะเรามาช่วยควบคุมน้ำหนักไปด้วยเนาะเพราะว่ามันจะมีเหมือนใยอาหารมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยทีเดียวค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ อา อาค่ะ
ฟังดูประโยชน์เยอะใช่ไหมคะเพื่อนๆก็ไปลองมาหากินกันดูดีกว่านะคะ
อา อืม
ค่ะสำหรับใครที่คิดว่ากินควินัวอย่างเดียวเนี่ยพอแล้วจริงๆก็ควรจะต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เหมือนเดิมค่ะที่เราพูดไปเสมอเนาะ
ค่ะ หลากหลายเนาะ
ใช่หลากหลายร่างกายเราต้องการอาหารที่หลากหลายค่ะแล้วก็ครบห้าหมู่ออกกำลังกายเป็นประจำเช่นเคยค่ะค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการ
อืม ค่ะ อืม
Happy Place ในวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปหาควินัวมากินกันดีกว่าเนาะ
ต้องไปซื้อแล้วแหละ
ใช่ค่ะแล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ